สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับเสกสรรอาสายศกับสวนองุ่นวรสุธานะครับ วันนี้ตามที่เราได้คุยกันในคลิปที่แล้วไว้นะครับ ก็คือเราจะมาพรุนนิ่งองุ่นนะครับพรุนนิ่งต้นองุ่นที่ เช็คความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาชมกันว่าต้องพรุนนิ่งยังไง เพื่อให้องุ่นมีช่อดอกเยอะๆนะครับ เดี๋ยวตามกันมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปใน โรงเรือนที่พร้อมที่จะพรุนนิ่งนะครับ ต้นแบ็กโอปอที่ผมได้ถ่ายคลิปไว้ให้ดูในครั้งที่แล้วนะครับ เช็คความพร้อมไว้ในครั้งที่แล้วนะครับ นี่นะครับมาเราจะเริ่มพรุนนิ่งจาก ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ก่อน นะครับ ต้นองุ่นพร้อมจะพรุนนิ่งแล้วนะครับ เราจะเริ่มพรุนนิ่งจากฝั่งนี้นะครับ วิธีการเช็คนะครับ ว่าเราจะต้องเริ่มตัดจากตรงไหนนะครับ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ ดูกิ่งที่มันเห็นชัดๆนี่นะครับกิ่งนี้ครับเห็นชัดๆดูกิ่งนี้ครับเห็นชัดๆนะครับ ที่เห็นชัดๆนิดนึง นี่นะครับ เราจะดูจากกิ่งเดิมนะครับ กิ่งเดิมของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราของแบ็กโอปอนะครับ จะเป็นองุ่นสายพันธุ์ที่สะสมอาหารไว้ช่วงไกลๆนิดนึงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ7 ถึง 8นะครับ7 ถึง 8 ข้อตานะครับ ถึงจะเริ่มสะสมอาหารนะครับ แต่ในช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนนะครับ เป็นช่วงฤดูฝนทำให้ เราอาจจะต้องเผื่อตาไปอีกสักประมาณ8 ถึง 10 ตานะครับ ก็นับจาก ตาองุ่นตาแรกเนี่ยครับ อันนี้จะตาแรกตรงนี้นะครับ เราจะนับจากตาเนี่ยนะครับ จากกิ่งเดิมของมันมานะครับ ที่เราพรุนไว้ครั้งที่แล้ว ตรงนี้นะครับ เราพรุนไว้ครั้งที่แล้ว องุ่นก็ จะเริ่มแตกตาใหม่ขึ้นมา เราก็จะนับที่ตาแรกนะครับ ตาที่ 1 2 3 แล้วก็ 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ก็จะประมาณ 10 ตา แต่เราก็ต้องมาดูอีกหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตาที่ 8 ถึงตาที่ 10 ของเราเนี่ย ไอ ตาองุ่นของเราอวบ พอที่จะพรุนนิ่งหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่อวบเราก็ต้องขยับเลื่อนไปอีกนะครับ อันนี้ยังไม่อวบพอนะครับ สังเกตว่าตาองุ่นจะมาอวบที่บริเวณนี้นะครับ จะประมาณ 14-15 ตา นะครับ เราก็จะมา พรุนตรงนี้นะครับ เราก็จะพรุนโดยใช้กรรไกรนะครับกรรไกร นะครับกรรไกรตัดกิ่งนะครับ แล้วก็พรุน เราก็จะตัดตรง ที่ ตาอวบๆนะครับ ก็ห่างขึ้นไปบริเวณ เหนือข้อตาอีกสักประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะครับ ก็จะเริ่มตัดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นใบ ต่างๆที่มีพวกนี้ก็ต้องเอาออกให้หมดนะครับเนี่ยครับใบนะครับ ออกให้หมดเนี่ยครับ ออกให้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะ พรุนทั้งหมดเลยนะครับ เราจะพรุนทั้งหมดเลยก็จะเริ่มตัดไปทีละต้นทีละต้นนะครับ นี่นะครับ ตัดไปเรียบร้อยแล้ว1 2ต้นนะครับ2ต้น ก็มาสังเกตตาองุ่นนิดนึงนะครับ เห็นไหมที่ผมตัดไปครับถ้าอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับเนี่ยอันเนี้ยตาอวบๆแบบนี้นะครับ ตาอวบๆแบบนี้นี่มีโอกาสที่จะมียอดสูงนะครับ ตาอวบๆแบบนี้นะครับ ตุ่มๆนะครับเนี่ยครับสองตาเนี่ยครับ ตุ่มๆนี่มีโอกาสที่จะติด เป็นช่อออกมาสูง นี่นะครับ ตอนนี้ผมได้ดำเนินการตัด แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับพรุนกิ่งขององุ่นที่เป็นองุ่นที่เราสะสมอาหารมาครบทั้ง4ครั้งนะครับ4ครั้งแล้วก็งดน้ำแล้ว20วันครับ อันนี้ตอนนี้ผม ได้ดำเนินการพรุนกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับพรุนกิ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยว พามาให้ดูครับทั้ง6ต้นนะอันนี้ทั้ง6ต้น นะครับพรุนกิ่งเรียบร้อยนะครับ ใบก็ต้องเอาออกทั้งหมดนะครับ ให้เหลือแต่กิ่งกับตาที่ อวบสมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องเลือกตาที่มันอวบสมบูรณ์ไว้นะครับ เดี๋ยว เราก็จะดำเนินการเก็บกวาดนะครับ เก็บกวาด นี่นะครับ เก็บกวาดใบแล้วก็กิ่งที่เราได้ตัดออกมาทั้งหมดนี้นะครับทำความสะอาด นะครับทำความสะอาดแล้วก็จะฉีดพ่นเพื่อล้างตา ดอกนะครับ แล้วก็ล้างกิ่งด้วยกำมะถันนะครับ กำมะถันผงนะครับ ละลายกับน้ำนะครับ เพื่อเป็นการ ล้าง ตาดอกล้างต้นนะครับ ป้องกันเชื้อราที่จะเข้ามานะครับ แล้วก็รวมทั้งราแป้งนะครับ ที่มันจะฝังอยู่ที่บริเวณกิ่งนะครับ บริเวณกิ่งเราก็จะจัดการ ล้างตาดอกแล้วก็ล้างกิ่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้อีกประมาณ3วันนะครับ3วันเราถึงจะกลับมาป้ายดอแม็กเพื่อจะให้องุ่นมันแตก ช่อใหม่พร้อมๆกันนะครับ การพรุนกิ่งองุ่นหรือการตัดแต่งกิ่งองุ่นนะครับ เพื่อให้องุ่นได้แทงช่อดอก ในครั้งถัดไปนะครับ หลังจากที่เราสะสมอาหารมาครบ4ครั้ง แล้วก็งดน้ำไป20วันนะครับ ของสวนของผมนี่ตอนนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็งดน้ำไปทั้งหมด20วัน นะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปแล้วเนี่ยองุ่นของเราจะแทงช่อดอกมามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไป แล้วก็ต้องมาดูแลกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนี้เราก็จะล้างตาดอกแล้วก็ล้างต้นนะครับ ด้วยกำมะถันนะครับ เพื่อทำความสะอาดแล้วก็กำจัดพวกเชื้อราต่างๆ โดยเฉพาะราแป้งนะครับที่มากับ แฝงมากับต้นองุ่นนะครับ เราก็จะดำเนินการล้างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีก 3 วันนะครับ ก็จะมาป้ายดอแม็กนะครับ เพื่อให้องุ่นกระตุ้นตาดอกองุ่นเพื่อให้แตกช่อดอกมาพร้อมๆกันนะครับ เพื่อให้ง่ายแก่การบริหารจัดการองุ่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ วันนี้สวัสดีครับ